โอ้ยเหี้ย เว็บโอ้โหเว็บตาย มาร์กไม่ทัน
ซ้ายขวาคุณเลยเนี่ย
ที่กันบาร์ด้วย เดี๋ยวมีตัวไฟมา
เนี่ยท็อปแดงตัวหนึ่งมั้ง ใช่ท็อปแดงตัวหนึ่ง
สวยพี่
Op 4 eliminated. Mission successful.
โอ้ยพี่ช่วยหน่อย พี่เช็คทำอะไร โอ้ช่วย ขวาเลยพี่ขวาตัวนึง
One Op 4 remaining.
สวยพี่
ห้องน้ำ
มาห้องไปห้อง
One friendly operator.
โอ้ย
เว็บตรงไหน
ห้องเล็กห้องเล็กห้องเล็ก
ปาดเลยปาดเลย
Your location has been compromised.
ไปด้านนอก
ข้างล่าง ข้างล่างก็วิ่งขึ้นมาอ๋อ
เฮ้ยโอ้โห เข้าใจแล้วพี่เข้าใจแล้ว
ห้องไหน
หลัง
Friendly, last operator standing.
โอ้
ยิงรอได้เหรอ
ปาดอย่าปาดอย่าปาด มาแล้วโถมนี่แล้ว
ทางซ้ายอ่ะทางไหนก็ได้
Bomb defuser in place. Located the defuser, destroy it.
แบงค์ได้ฟรีเลย พี่เล็งปืนรอดิพี่ นะเล่นกล้องอยู่นะเอาเลยพี่เอาเลย
กล้องเล่นกล้องเล่นกล้องเล่นกล้อง
แล้วอยู่หน้าต่างคอนตัก
คอนตาคอนตาคอนตา
โอ้โหจะเพื่อ
เอา
10 seconds to go.
อะไรวะ ไอ้เชี่ยร่างแรงตัวหนึ่งพี่โอ้โห
ร่างแดง
5 seconds to go.
เข้าไปวางแล้ว
ซ้าย
วางแล้ววางอีกตัววางอีกตัววาง
ซ้ายซ้าย ซ้ายซ้ายซ้าย
ตายพี่
โอ้
All friendlies were eliminated.
มันวางหลังบอมอัน นั้นน่ะ
Mission failure.
กูเปิด
บูมาบูมา
Down to 15 seconds.
กูเจ็บแล้ว
เอ้ย ฟิวดรอปฟิวดรอปอยู่บูนะ
10 seconds to go.
มาเมนมาเมนมาเมน
ฟิวดรอปบู
5 seconds to go.
ชิวชิวชิว
One Op 4 remaining.
ติดแต่แถบ
Op 4 eliminated. Mission successful.
ติดแต่แถบตายขอบคุณครับ
ตรงตัวหนึ่ง
ปายิงพีลูกนึง
เว็บมีที่จอดมาบอไหมอ่ะเดี๋ยวพี่เปิดให้พี่เปิดให้
ไม่มี
เว็บจะเข้า เฮ้ยตัวที่ไม่เห็นตายว่ะเว็บตัวที่
ให้ยิงเฉยเลยพี่
ฮะ
ไม่เจอตัวที่ไม่ระบุตัวตายว่ะ
ไอ้คนเลยตาย
เว็บพี่เปิดไอ้อินให้แล้วนะ
โอเค
พี่ฝากด้วยนะพี่ฝากด้วยนะ
You have dropped the defuser.
พี่จะไปเล่นกับมันเอง
The defuser has been secured.
พี่เล่นกาลาดเองโอ้ยโอ้โหสวย
ตาย
ว้าวอ่ะพี่ไหลเลยตาแจ็ค
แพ้แพ้
ระวังแดงระวังแดงกาลาดตายแล้ว
มีเอโค มีเอโคมีเอโค
ตรงไหนตรงไหนไม้พี่หน่อย
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างไอ้เนี่ย บันไดอ่ะ
ดูกล้องมาอยู่ยิงกล้องเยอะๆได้นะ
โอ้ไม่ง มีด้านล่างอีกตัวเหรอ
ลงไป
อยู่ขวาตัวนึงข้างบน
โอ้โหควยเฮีย เพิ่งมาเพิ่งจะมาไอ้สัส
Down to one friendly.
ชิดเลย พวกสามแผ่นนะ พี่ดันเลยดันเลย
บันไดแดง
สีแดงเจ็บแดง
ดันเลยดันเลยสู้ไปเลย
สีแดงเจ็บแดงนะสีแดงเจ็บแดง
สวย ดูแล้วแดงไม่ขึ้นแดงไม่ขึ้นแดงกำลังขึ้นสู้ไปเลยพี่เคลียร์หน้าให้ตายซะเร็ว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 ไม่งั้นพี่จะโดนหลังพี่ต้องฆ่ามัน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
กลับไปทางห้องนู้นแล้วห้องกวางแล้ว เฮ้ยค่อยเข้าวะเหรอ
ยัง
เสียงโดดเข้าแล้วนะ
โดดขึ้น
อ๋อโดดขึ้นเหรอ สวย
ใครไม่รู้จะเมนอ่ะ
ใครมันเป็นติดแท็บกูวะ มีคนติดแท็บกูด้วยเว้ย
ไม่ไหวก็ถอย
อ๋อเป็นไง กลับมาได้กลับมานะ
หมดหลุดเฉยเลย
เหี้ยอะไรวะ
ติดแฟลชอยู่เห็นเลยเมื่อกี้มือบังตาอยู่เนาะ
บ้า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 มีบ้าบ้านะพี่
โดนเฉยเลย
ดูเลยดีนะเผื่อมันแฮกแท็บพี่ไปแล้วเสียงกระโดดเข้ามาแล้ว
Op 4 is defusing a bomb. You need to disable their defuser. Your location. Located. Destroy it.
หน้าเจาะ
One friendly remaining.
ทางขวานั่นแหละ โอ้โห
ฉีดไหวก็ได้ไว้มอสซี่มอสซี่
ใครอ่ะ แคทเหรอ
มอสซี่อยู่ซีวีซีซีพี่
ผมซะด้วยเฮีย
นี่ไงจะเอาผมให้ได้เลยอ่ะดูดิ
อ้าว
มอสซี่หรืออาลีบายเมื่อกี้อาลีบายตายนะ
มอสซี่อยู่เออใช่แต่มอสซี่อยู่ในซีซี
วางไว้ด้วยเด้อใครยิงอ่ะ
Bomb has been located.
โอ้ บ้า
15 seconds remaining.
ไม่ ตายเฮ้ย
ยิงไม่โดนเนี่ย
10 seconds remaining.
เจอเลือดมันขึ้นอ่ะ คืออะไรวะ
นี่ไงนี่ไงผมว่าแล้ว
ไม่อันนี้มันเป็น
VIP พี่
ดีเว้ย
ตู้ปลาตู้ปลาตัวนึง ตายปะเจเกอร์
ตัวมาตายปะ ขอหนึ่งพี่เดี๋ยวผมคมให้ ใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นนะ มาเลยพี่ผมคมให้โอ้โห
โอ้ยไหนโคบใจ
10 seconds left.
เก็บน้ำ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำเลยห้องน้ำตัว
Op 4, last stop standing.
เดียว
5 seconds to go.
แผ่น
Op 4 eliminated. Mission successful.
นี่นะ
อยู่ตัวเดียวมันมักแรงเสมอ
เฮียกูแบบโดนแบบ3ตัว4ตัวอยู่ข้างบนอ่ะ
ในห้องน้ำนะ
โอ้โหแฟง
อยู่สามแผ่น
แฟงล่างตัวนึง
สามแผ่น ตายปะ
ตาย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 
โอ้
เอาแจ็คเอาแผ่นไหมผม
ใคร
ฮะโอ้โหแล้วกูยิงมันล้ม
15 seconds.
แผนเลยแยกกันแผนพี่แยกกันแผน
แต่กูตาย อยู่
ฆ่ากูทำไม เจาะ
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ต้องทิกไม่ต้องทิก เขาแก้แล้วเขาแก้แล้วไม่ต้องทิก เตรียมยิงเตรียมยิงเตรียมยิง
เมนเข้า
นี่น่าจะเข้านี่แหละ
กล้องอะไรของพี่เนี่ย เฮ้ยพี่เมนเข้าแล้ว ประตูอยู่ประตูอยู่ประตู
คอร์สอยู่ผมคอร์สอยู่
ได้อีกตัว
ตายตาย
ตกใจผมนึกว่าใครอยู่หน้าบันได
เหี้ยปืนโคตรแรงเลยจะดูบนเรา
โอ้ถอยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเอ้า
Friendlies victorious.
ตายเฉย
Hostiles eliminated.
กำลังจะวิ่งไปยิงตีนเลยอุ้ยอะไรวะ
อ้าว เหี้ยกระเด็นเลย
ตกใจ
เฮียตกใจ ตกใจปืนลั่น
ตกใจปืนลั่น
ก่อนกูจากไหนอีก
ห้องเว้าหรือเปล่าพี่
ทางซ้ายทางขวาเลยเฮีย
ด้านบนท็อป
เล็งไว้ก่อนเล็งไว้ก่อน
ท็อปได้
You have dropped the
โอ้โห
โอ้โห
defuser.
บนหัว
เอาแล้วไอ้เหี้ยมุมนั้นเนาะ
อ่ะสีเหลือง
ล่าง
ล่างเหลืองก็ขึ้นมาแล้วนะ ขึ้นมาทีละนิดทีละหน่อยแล้ว ปาดได้ปะ คาอิดอ่ะ
สวย โอ้สวย
สาม
ได้สองอิ่มแล้วพี่ แต่แจ็คดูกล้องเลยพี่บอลคิลลี่ผมดีอยู่พักอะ สวยเนาะโยกขึ้นมาเลย
ได้แล้ว
ข้างบนต้องการใครช่วยเหลือ
เฮ้ย
ไป
เจอกัน
One Op 4 remaining.
สวยสวย เออ
Op 4 eliminated.
สวย
Mission successful.
เออเจอกู เฟซเช็คดิ อุ้ย
เป็นไงเรา
แรงแรงแรงอันเนี้ยแรง
เอ้าพี่ยิงมาตรงผมทำไม
อ้าวก็พี่ถามว่าให้พี่ยิงแกเจ็ตหน้าจอให้ไหม
เอ้า
หน้าจอตายหน้าจอตาย
เก
อยู่อยู่อยู่คิดดอมเลยคิดดอมเลยนะอาร์กติกตัว
กูจะรั่ว
อยู่นี่อยู่นี่
กูจะเจาะได้อีกแล้วแต่แจ็คแม่งทำลายฝัน
มีอืดนะเว็บมีอืด
สวย
โดนห้องน้ำทำไม กูพังวะ
You have dropped the
ได้ ได้พี่
อยู่นี่เออเลยเลยเลย
ครบนะครบนะ
อยู่หน้าต่างอ่ะ
มันเล็งอย่าเพิ่งขึ้นรีบขึ้นนะพี่ มันอาจจะเล็งข้างบนแฮต นั้นยิงไม่ทัน เอาได้ด้วย เอา
เอ้าแล้วพี่กูอิมแพคทำไม อยู่ เอ้าเจอแบบโอเชียนแมนเจอแบบโอเชียนแมนอีกละ
พอรักเราจึงแลกกัน
ไปเล็งทางอื่นโอเชียนรอมันโดดเข้า
อุ้ยทำไม่
Left. Your identity has been compromised.
เขา เจ็บ บอกเลย
One friendly remaining.
โอ้ยยังไม่ตาย
นี่คือดับไหนครับ
น่าเจอน่าเจอ
5 seconds to go.
สวยสวยหลบหลบหลบ หลบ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 เลยหลบเลยตัวนี้มีบ
One Op 4 remaining.
เอาแท็กกูเอาแท็กกู
อม
แต่ก็เท่านั้นแหละพี่วิ่งหนี อ่ะ
Time limit has been reached.
มันแท็กแล้วมันยิงไงแล้วมันต้องยิงแบบโยกๆเลย
You are being tracked.
โอ้ดียิงไม่โดนเลย
ขวาขวา
วิ่งอ้อม
ไม่โดดไม่ครบ
วิ่งอ้อมไปลงบันไดวน สวยสวยลงบันไดวน
ต่างหน้าต่างหน้าต่างหน้าต่าง
เฮ้ยเป็นตัวข้างๆ
Op 4, last operator standing.
เออ
Friendly victorious.
แล้วไปแล้ว
เว็บยิงตัวอะไรตายวะ
You have dropped the defuser.
อยู่นี่โลกไปเฮียแล้ว
ไม่บีมันอยู่บีแต่เอผมไม่มี
เฮ้ยโทษ
โอ้โหเรียบร้อยเลยเฮ้ยปาดได้ไงอ่ะ
Op 4 last operator standing.
เออสวยมากพี่
ครับ defuse ออกมาแล้ว
เอ้าหายแล้ว
อยู่ตัวเดียวอ่ะ เอา
อยู่หลังโต๊ะ
ตัวล้มเหรอ
ตายแล้วไม่รีบแจ้งใช่
ไม่พี่ตาย รอก็ได้พี่ใจเย็นอีกนิดนึง
ได้ยินเสียงคิวบอกพี่นะ
มันไม่โดดหรอกถึงมัน
กู้แล้ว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  สวย
มันไม่โดดหรอกถึงมันโดดฆ่าพี่ได้มันก็วิ่งมากู้ไม่ทัน
Successful.
เลือดมันเหลือ10อ่ะ ปืนเอกมันไม่ตายอ่ะพี่คิดดู อยู่ซื่อๆของมัน6ตัว สุดยอด แค่เราจะไม่คิด จะบุกทางอื่นเลยเหรอ
บุกดิ แจ็คฝากเลยนะผมไม่ได้ไปด้วยเด้อ ผมจะไปจอยแฮท
ล็อกล้มอยู่
เป็นโนเมียวะ
อีกแล้ว
แพนอยู่ไหนอะ
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำตัว
แฮทอยู่กับพี่
ในห้องน้ำห้องน้ำ
พี่มันมาโดดพี่มาโดดเข้าอัน
ตาย
พี่มาโดดเข้านี้ได้ไหมอ่ะ
ได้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 กำลังไป ให้กูโดดเข้าเลยนะล็อกกันไหนนะงั้นอ่ะ
ใช่
3
โต๊ะนี่มา
Bomb defusion initiated. Protect the
เดี๋ยวชิวชิวชิว
4 last operator standing.
ล็อกเลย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 
เปิด
ตาย
Op 4 eliminated.
Back in back ในจังหวะเนี้ย
เฮ้ยตัวถึกกว่าเว้ย
ล็อกเลยล็อกเลย เฮ้ยพี่เข้า VIP
พี่ดูอยู่
พี่แจ็คเข้า
โอ้ยเหี้ยหน้าต่างเข้า
VIP ตายซะก่อน
หน้าต่างใหญ่มาอีก อะไรขึ้นมาวะ ใครเดินใกล้มึงว่าดังจังวะ
ใช่
น่าจะอยู่บูเสียงอยู่บู
เข้าดอกแผ่นไปแล้ว
มันมีซีโฟป่ะเนี่ย โอ้โห timing กูเดิน
Possession.
น่า ตัวมันเดินช้าเว้ย
บันไดบันได
ขนาดปืนโผล่ ว่ะมีกล้องพี่อยู่อะ
อยู่ซันไลท์อยู่ซันไลท์อยู่ใต้
โอ้โห
โรเทต
กูกำลังโยนพอดีเลย เออมันตายไปแล้ว
The defuser is now secure.
เพชรโตอยู่ซันไลท์
ไม่โตอยู่สไลด์นะถ้ายิงตัวในไซด์ได้ขึ้นทันนะ
ใช่ใช่ใช่แทนได้เลยนะพี่
ไม่โตวิ่งไปบู
ตัวนึงอยู่ไหนวะ
Possession.
โอซี โฟปิวเลย
One friendly operator remaining.
เออนิดเดียวเอง
ไม่ใช่ปืนพี่ม่อนเหรอ
นะกูบอกว่าไม่ใช่กู จะมาใส่ร้ายอีก
ด้าเข้าด้าเข้าตายถอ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 ย
ถอยไม้ได้ถอยไม้ได้
มีกล้อง
มันห้อยหน้าต่างใหญ่นะมันห้อยหน้าต่างใหญ่
โอ้ยฟิวโอ้โห
ไว้มีกีตาร์สองตัวเว็บกีตาร์สองตัวกีตาร์สองตัว กีตาร์มีอีกตัว
มันต้องตายแล้วแหละไม่ตายเหรอ ไม่ตายเหรอ